สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้เราก็มาทาน อร่อยอร่อยค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งผัดถั่ว กับกุ้งผัดกระเทียมนะคะ กับถั่วลันเตา ใช่กระเทียมค่ะ กระเทียมกับถั่วลันเตา ชอบแบบ อันนี้เป็นสำหรับเบรกค่ะ อันนี้แบบเผ็ดนะอันนี้ส้มตำนะคะแครอทอย่างเผ็ดใส่น้ำมะนาว กระเทียมเยอะๆเลยค่ะ กระเทียมสดนะ ยัดเปลือกมะนาว เปลือกมะนาวค่ะไม่ใช่กระเทียม เปลือกมะนาวนี่จะทำให้ แล้วก็มีน้ำล้างมือนะคะ เนี่ยจะไปเอาข้าวเหนียวมากิน อย่ากินเยอะ กินหน่อยๆ กินพอเป็นให้เป็นกระสายนะคะ นะคะ อยากกิน วันนี้อยากกินส้มตำ มือยัง ข้าวเหนียวยังติดมือเดี๋ยว แล้วก็มีถั่ว ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ กรอบๆเติมโอเมก้า3มีกระหล่ำค่ะ กระหล่ำนี่กินกรอบๆนะฮะเอาไปแช่น้ำก่อน เราก็มากินกับส้มตำนะฮะเพราะว่าส้มตำมันรสจัดถูกไหมฮะเราก็เอา กระหล่ำเนี่ยเอามาช่วยลด ความเข้มข้นนะฮะ อร่อยอร่อย สะใจ สะใจ <laughs> อร่อยค่ะ กะหล่ำปีสดนะคะ แช่น้ำให้กรอบๆเลย อร่อย อร่อยมาก แล้วเสร็จแล้ว เราก็มาเบรกอยู่ตรงนี้ค่ะ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาผัดเค็มนิดหน่อย ใส่ low salt นะคะ จำได้ไหมฮะพี่จุ๋มตาแดง ตาดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นมากเลยวันนี้ วันนี้ไปเดินในฝนนะฮะ ปรากฏว่า ได้ออกกำลังกาย ร่างกายสู้ไหวค่ะ สู้ไหว โอ้โห สะใจค่ะกุ้งนี่แบบเราผัดแบบแค่สุกนะคะ เราไม่ผัดสุกจัด สุกจัดกุ้งมันจะแข็งค่ะ ไม่อร่อย นะคะ เราก็ไปเอาข้าวเหนียวกำน้อยๆนะคะ โอ้โหแซ่บ พี่บางทีก็มีความรู้สึกแค่นี้จริงๆ อยากจะกิน ส้มตำให้แซ่บๆนะคะ แครอท กับมะนาว ก็มี เบต้าแคโรทีนนะคะสำหรับตาจะได้หายไวๆตาแดง ตาแดงเพราะว่า หมอให้กิน แอสไพรินจะได้ เลือดมันจะได้บางค่ะจะได้ไหลเข้าไปใน หลอดเลือดแคบๆได้ มันก็เลยเส้นเลือดมันก็เลยแตก ง่าย นะคะ อร่อย กุ้งอร่อยค่ะ กุ้งไปเบรก เวลากินส้มตำเผ็ดๆถูกไหมฮะ ไปเบรกนิดนึง อร่อยค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปกินต่อเดี๋ยวจะกลัวจะยาวกันแบบนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ กินกรอบๆในโอเมก้า3ค่ะ พุงจะได้ยุบ นะฮะ บำรุงสมอง โอเคนะคะถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์ค่ะ กุ้งก็เป็น วิตามิน โอไอโอดีนนะคะมีโปรตีน คนที่เป็นเบาหวานควรจะกินโปรตีนเยอะๆนะคะ บางทีพี่ ไม่หยุดโปรตีนจากไข่แล้วก็มากินกุ้ง เพราะรู้สึกกุ้งจะไม่มีปัญหา นะคะ เกาไม่แทค โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ไปกินต่อนะคะ ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์ถ้าชอบก็ส่งดาวมานะคะขอบคุณมากค่ะ นะคะเดี๋ยวพี่จุ๋มก็จะเอา อะไรสวยๆงามๆอะไรที่เป็นประโยชน์กับพวกน้องๆนะคะมาบอกกันอีกบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ บาย